ข้างด้วยครับ <laughs>
ผู้ต้องหาอะไรนี่ นี่
ผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัย
เอ
อย่าลืมนะครับ
อ
ใครไปเกาะช้างไอ้ใครไปเกาะเต่าตอนนี้
เกาะเตา <chuckles>
แล้วคุณเล่นกีตาร์ได้ แล้วคุณดูดบุหรี่ยี่ห้อนี้โปรดระวัง
ครับ
ตำรวจจะจับคุณมาสอบสวนด้วยการแจกกีตาร์อ้าวคอร์ด C สิ คุณตีได้แล้วน่ากลัวละมึง
<chuckles> อ่า
เอาเอาวันนี้ก่อน
ครับ
เข้าสาระครับแทงทูครับ นี่ วันนี้คุยอะไรกัน
ไม่รู้นะ
เอ่ออ๋ออย่างนี้ มีเพื่อนๆหลายคนถามมา ว่า มีราคาส่งไหม
อ่า
อ่าก็เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนคงมีอาชีพเสริม
ครับ
หรือมีกิจการที่เกี่ยวกับการขายเสื้อผ้า นะครับ มากมายนี่นี่ product ของ Tank Two หลากหลายเลย บานเบิกเลยไม่รู้ลายอะไรต่อลายอะไร
ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ Tank Two เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายครับ ใครอยากเอาเสื้อของ Tank Two ไปขาย นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ โทรเข้ามาหลังไมค์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกัน
ครับ
แต่ให้พิเศษนิดนึงนะครับ มากกว่าร้านอื่นๆที่รับไปเป็นตัวแทนจำหน่ายก็คือ เสื้อของ Tank Two ทุกสีทุกลาย ผมให้คุณไปหนึ่งเดือน
ครับ
ขายไม่หมด เอากลับมาเปลี่ยน
อืม
เป็นตัวอื่นสีอื่น ไซส์อื่นไปได้
ว่าง่ายๆอะไรติดมืออยู่
ขายหมด อะไรติดมืออยู่
ลายมันตัวนั้นไม่ดี
เออเอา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 แต่ของเรานะไม่ใช่อะไรติดมืออยู่แล้วมึงเอาคิตตี้มาแลกเนี่ย
อ่า <laughs>
เอากระทืบยับเลยนะ
เออเอาเอาเพราะตลาดบางที่ขายของไม่เหมือนกัน
เออตลาดบางที่ขายไม่เหมือนกัน
เออมันไม่เหมือนกัน
คุณอาจจะเอา EMS ไป แล้วคุณขายดีแต่ในทางกลับกันคุณเอาอาร์มี่ไปแล้วติดอย่างเงี้ย
อ่า เออ อาร์มี่ติด เอาอาร์มี่กลับมา
เอาอาร์มี่กลับมา เพราะว่าเพื่อนบางคนเอาอาร์มี่ไปแล้วขายได้
เออเอา EMS ไป
เออ มึงก็เอาสลับกันได้
ถูก
ผมขอแค่หนึ่งเดือน คุณเอาของจากเราไปหนึ่งเดือน
อืม
นะครับ เอากลับมาเปลี่ยนได้ แต่อันนี้คงคงพูดไว้กว้างๆแต่ทุกคนคงรู้นะ เอากลับมาเปลี่ยนก็ให้มันอยู่สภาพเดิมนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่ายู่มาเลยเลอะมาเลยขาดมาเลยก็ไม่ได้ก็ให้มันอยู่ในสภาพเดิมใส่
มันไม่รับอ่าจะได้ไม่จมทุนกันไป
ใส่ถุงพลาสติกกลับส่งมา แล้วก็บอกกันเลย
อ่า
พี่ครับขอเปลี่ยนเป็นสีนั้นสีนี้ลายนู้นลายนี้ก็ว่ากันมานะครับ
เออ ก็ว่ากัน
ภายในหนึ่งเดือนทุกหนึ่งเดือนเคลียร์ของกันได้ นะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของแทงทูนะครับ วันนี้ก็เอาลาย EMS มาโชว์กันนะครับ
อ่า
นี่ลาย EMS ไม่ใหม่แหละลายนี้ขึ้นมาพักหนึ่งละ นะครับ ก็ฝากกันไว้ในการช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับพวกเรานะครับ เข้าไปในไลน์ก็ได้ครับ ไอ ดี MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เข้าไปเป็นเพื่อนเราในแฟนเพจนะครับ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์หรือเข้าไปดูในแทงทูก็ได้นะ
ครับ
เข้าไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังใน YouTube YouTube เร็วๆนี้เกมกำลังจะหมดเขตแล้วรีบเข้าไปเล่นเกมกันด้วยคิดอะไรไม่ออกเข้า
ครับ
Google สวัสดีครับ
วิ